เบียร์ดีโปรดักชั่น
ด็อกดื่ม
สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ Doc ดื่มนะคะ EP ที่ 3 แล้วนะคะ กับบะหมี่พิธีกรจำเป็นนะคะ แล้วก็หมออุ้ยนายแพทย์คชา
คชาเรือนขวัญ
นะคะเป็น
ครับผม อายุรกรรมระบบสมองระบบประสาทนะครับ
อยู่ที่โรงพยาบาลไทยนครินทร์และวิภาวดีนะคะ
ไทยนครินทร์ครับ ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าฟังกันมา 2 EP แล้วนะก็จะ คุณหน้าคุณตาละ มีปัญหาปรึกษาหมออุ้ยได้นะคะ เรื่องสมอง
สมองระบบประสาทปวดหัวเวียนหัว
ได้หม
ได้หมดครับผม
ดนะคะ เมื่อตอนที่แล้วเราทิ้งท้ายกันไว้เรื่องของสารเคมีในสมองที่มีแอบเปรียบเทียบว่า มันก็เหมือนแอลกอฮอล์หรือเปล่า
อืม
มันเป็นของเหลวไหมที่ทำงานอยู่ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ แต่จริงๆอะหมออุ้ยบอกว่า สารเคมีในสมองมันเยอะมันมีหลายประเภท
มันมีหลายตัวมากมันมีเยอะมีหลายประเภทนะครับเปรียบเทียบเหมือนสมองเราเนี่ยเหมือนเครื่องยนต์ละกันนะครับเซลล์สมองก็จะเหมือนชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ในรถยนต์นะครับ ตัวสารสื่อประสาทหรือฮอร์โมนต่างๆที่มันอยู่ในสมองเนี่ยเปรียบเหมือนของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันหล่อลื่นอะไรต่างๆที่อยู่
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเกียร์อะไรต่างๆเกียร์ก็เหมือนส่วนประกอบหนึ่งของสมองถ้าพูด เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆนะครับตัวพวกนี้แหละก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับตัวสมองตัวเครื่องยนต์ถ้าไม่มีน้ำมัน
น้ำมัน
หล่อลื่นไม่มีน้ำมันขับเคลื่อนมันก็ถามว่าไปมันก็คงไปไม่ได้หรือว่าไปได้ก็แบบฝืดมากนะครับอะไรแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพวกสารสื่อประสาทเนี่ยหรือว่า
อะไรแบบนั้น
neurotransmitter พวกฮอร์โมนหรือแม้กระทั่งพวกสิ่งที่เรากินเข้าไปสิ่งที่เราใส่ take เข้าไป
วิตามิน
วิตามิน
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์นะครับ
ก็เป็นสารได้เหมือนกัน
เป็นได้เหมือนกันนะครับจริงๆแม้แต่อย่างพวก การออกกำลังกายแล้วออกซิเจนพวกนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่มันเข้าไปที่ไปช่วยเสริมด้วยเหมือนกันใช่หรือ
ไปช่วยเสริม
PM 2.5 ก็ไปช่วยทำให้มันแย่ลง
อ๋อคือหมายความว่าไอ้สิ่งที่เรารับเข้าตัวเข้าปากเข้าจมูกมันก็จะไปไหลอยู่กับไอ้สารพวกนี้แหละ
นะครับ ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
คือถามว่าตรงสมองมันก็อย่างที่เราเคยพูดใน episode ก่อนๆว่ามันมีตัวกระสอบที่กั้นอยู่แต่ว่าบางทีมันก็กั้นไม่ได้อย่างพวก PM 2.5 อย่างพวกอะไรพวกนี้มันกั้นไม่อยู่แน่นอน มันก็เลยมีผล
อ๋อมันแปลว่าไอ้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เรากินเข้าไปอ่ะมันไปโดนกระสอบแต่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
มีทุกอย่าง
ทุกๆสิ่งที่เรากินเข้าไปมันก็ต้องไปเจอกับ
ใช่
ผนังของสมองนี่เหมือนกัน
ผนังของสมองที่กั้นไว้เหมือนกันครับ
โอเคโอเคทีนี้เนี่ยไอสารสื่อประสาทเนี่ยมัน เขาเรียกว่า มันทำฟังก์ชันอะไรบ้างแล้ว การกินเหล้ากินเบียร์มันไปมีผลกับไอ้ฟังก์ชันแบบนี้ด้วยไหม
อ่า ครับก็ต้องสื่อก่อนว่าตัวสมองเนี่ยมันก็จะมีเซลล์สมองเซลล์สมองก็จะมีอย่างที่เรารู้มีเยอะมากนะครับไม่ได้มีแค่ 84,000 เซลล์
ล้านเซลล์
<laughs> มีเยอะ ทีนี้เซลล์แต่ละเซลล์ก็ต้องมีการสื่อสารติดต่อกันทำงานประสานกัน
<laughs>
นะครับ
คุยกันคุยกัน
คุยกันทีนี้มันจะคุยกันยังไงมันก็คุยกันด้วยนี่แหละด้วย หางที่มันเชื่อมต่อกันรวมถึงสารสื่อประสาทเขาที่เขาใช้คำว่าสารสื่อประสาทคือเซลล์ประสาท เส้นประสาทเซลล์ประสาทมันสื่อสารกันทีนี้เมื่อ
คือเซลล์ประสาทสื่อสารกันด้วยไอสารตัวนี้เป็นเครื่องมือ
ใช่ทีนี้ก็ขึ้นว่าสารตัวนั้นน่ะมันออกฤทธิ์ยังไงสื่ออะไรกันนะครับสารเคมีสารสื่อประสาทที่สื่อว่าอันนี้เป็นอย่างอะดรีนาลีนก็จะแบบตื่นเต้น
อ๋อ
อย่างเป็นพวกฮอร์โมนที่มันเป็นเกี่ยวกับ stress hormone ก็จะทำให้เกิดการ
อ่า
stress เกิดความเครียด
อ๋อ
นะครับพวกนี้ก็มีผลหรือว่าพวกเอนโดรฟิน
ก็เป็นสารหนึ่ง
ก็เป็นสารหนึ่งที่คนบอกว่าเอนโดรฟินจะหลั่งเวลาเราสมมติออกกำลังกายเยอะๆคนที่ติดวิ่งมาราธอน ก็คือเขาติดตัวเอนโดรฟินที่มันหลั่ง ตอนที่เราออกกำลังกายเยอะๆทีนี้แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปแย่งจับพวกนี้
เพราะแอลกอฮอล์ก็เป็นสารหนึ่ง
ถูกต้องมันเหมือนกับว่าในเครื่องยนต์เนี้ย
ที่ไหลเข้าไป
เรามีน้ำอะไรบ้างมีน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเครื่องอะไรบ้างแล้วเราเพิ่มแอลกอฮอล์เข้าไปในนั้น
อ่า
ทีนี้มันก็คือว่าไปเพิ่มแล้วมันไปบล็อกได้มากได้น้อยแค่ไหน
อ่า
จุดไหนจุดไหนมันออกฤทธิ์เยอะจุดไหนมันเข้าไปเยอะซึมเยอะมันก็มีผลเยอะ
เช่นว่าสมมติว่าอ่ะหมี่กับพี่อุ้ยเป็นเซลล์ประสาทคนละอัน
อืม อ่า
ทีเนี้ยเราคุยกันด้วยน้ำเปล่าแก้วหนึ่ง เราคุยกันเป็นภาษารู้ด้วยน้ำเปล่าแก้วหนึ่ง
ใช่ แทนที่เราจะสื่อสารกันด้วยการพูดเราสื่อสารกันด้วยน้ำเปล่า
กันด้วยน้ำเปล่า สมมติแอลกอฮอล์เรากินแอลกอฮอล์เข้ามาแอลกอฮอล์มันก็
มาขวาง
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 พี่อุ้ยก็จะไม่ได้น้ำเปล่า
ก็จะไม่ได้น้ำสื่อไม่ได้ข้อมูลของในขวดน้ำเปล่านี้ที่เราจะสื่อสารกัน
แต่ได้แอลกอฮอล์แทน
แต่ได้แอลกอฮอล์สื่อสิ่งที่แอลกอฮอล์จะสื่อสารแทน
อ๋อซึ่งมันแปลว่าแอลกอฮอล์ก็จะไปมีผลกับตัวเซลล์นั้น
นะครับ แอลกอฮอล์ก็จะมีผลกับเซลล์นั้น แล้วก็เซลล์นั้นก็จะไม่ได้รับรู้สิ่งที่อีกเซลล์หนึ่งต้องการจะสื่อสาร
อ๋อเข้าใจแล้วที่พี่เล่าให้ฟังเมื่อตอนที่แล้วที่บอกว่าถ้าเกิดเด็กดื่มแอลกอฮอล์ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาจะไปทำลายการทำงานของสารสื่อประสาท
ใช่
มันแปลว่ามันจะทำให้ สมองเราคุยกันไม่รู้เรื่องเซลล์เราทำงานเพี้ยนอย่างนี้เหรอ
เด็กเนี่ยมันยังสื่อได้ไม่เต็มที่
ยังคุยกันไม่เป็น
ยังคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ
แต่ละเซลล์ยังคุยกันไม่รู้เรื่อง
ยังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วยังจะมีคนมาแทรกอีก มันยิ่งไม่รู้เรื่องเข้าไปใหญ่มันยิ่งไม่รู้เรื่องทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวต่อไปก็ไอสารพวกนี้มันก็จะยิ่งออกมาน้อยลงน้อยลงมันก็ยิ่งคุยกันน้อยลง
อ๋อ แปลว่า ตรรกะ logic กระบวนการทำงานของร่างกายที่เกิดจากสมอง ก็จะผิดเพี้ยน
ผิดเพี้ยนไปหมดใช่
อ๋อโอเคโอเคโอเคไอ้เรื่องการติด
อืมครับ
เหล้าติดเบียร์เนี่ย มันเป็นผลมาจากการทำงานของสารสื่อประสาทด้วยไหมคะ
ด้วยเพราะว่ามันจะมีตัวที่ทำให้เหมือนกับว่าติดได้ง่ายขึ้น
อ่า
คือสมองเนี่ยมันจะมีส่วนที่ control ด้วยสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับการติดไม่ติดนะครับ
อืมอืมอืม
ซึ่ง ตัวนี้แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะมีผลว่าโอเคมันสบายมันเคลิ้มมันอะไรพวกนี้มันจะทำให้สมองมันไปติดตรงส่วนนี้ได้ง่ายขึ้น
ก็คือแทนที่มันจะติดสารอื่นมันจะมาติดสารแอลกอฮอล์แทน
อ่ะ ใช่ก็คือสมองส่วนที่มันมีแนวโน้มจะติดมันก็ขึ้นว่ามันจะติดอะไรเช่น
อ่า
ติดเอนดอร์ฟินจากการวิ่งมาราธอน
อ๋อ
หรือไปติดโค้กเป๊ปซี่
อ่า
หรือไปติด ตัวเฮโรอีนหรือไปติดแอลกอฮอล์
อ่า อืม
นะครับซึ่งพวกนี้มันก็คือไปรบกวนแล้วก็ไปทำให้สมองมันแบบอยากจะคราฟอยากจะได้สิ่งนี้เพิ่มขึ้นมาอีกอยากจะได้ซ้ำอยากจะได้ต่อเนื่องนะครับ
อ่า ส่วนไหนของสมองคะหมายถึงว่าเซลล์ตรงไหนที่มันทำให้เกิดการติด
ส่วนใหญ่จะเป็นสมองเซลล์สมองที่มันอยู่ในกลุ่มแถวแถวแถวเกี่ยวกับตรง frontal lobe
ข้างหน้า
ข้างหน้าถอยไปข้างหลังนิดนึงข้างหน้าสุดจะเกี่ยวกับยับยั้งชั่งใจเกี่ยวกับ
อ๋อ ข้างหน้ากลางๆ
ข้างหน้ากลางๆ
มันคือสมองอะไรคะ
มันเป็น frontal lobe prefrontal lobe นะครับซึ่งตรงนี้มันจะทำงานคล้ายๆยับยั้งชั่งใจแหละเหมือนเรายับยั้งได้อันนี้มันยับยั้งไม่ได้
อ่า
ยับยั้งไม่ได้ว่าเราต้องเอาให้ได้อะไรแบบนี้
หมายความว่ามันทำงานเชื่อมต่อกับข้างหน้า
มันเชื่อมต่อกันใช่มันเชื่อมต่อกันคือมันอยู่ในเรียกว่าจะใช้คำว่าโซนเดียวกันโซน
อ่าฮะ
โซนแถวๆนี้แหละ frontal lobe แถวๆหน้าผากนี่แหละเพียงแต่ว่ามันจะมี in detail ว่าอันไหนรับผิดชอบอะไรอันไหนส่งไปให้ตรงไหนในส่วนของหน้าผากนี้
ซึ่งอีเรื่องการติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ไปมันไปทำงานกับไอ้ตรงนี้ถูกไหมไอ้ตรงหน้าไปกลาง
นะครับ ใช่ จริงๆมันหน้า ถ้าพูดให้ชัดอาจจะใช้คำว่าหน้ากว่าคือหน้าแล้วก็หน้ากว่าอีกนิดนึง ไม่ได้ถึงกับอยู่ข้างหลังมันอ้อมมาอยู่ข้างหน้านี่อ้อมมาอยู่
อ้อมมา โอ้ยยากจังเลยเราต้องวาดรูปสมองนะเออเออเออ
<laughs> เดี๋ยวมันจะยากไปนะเดี๋ยวมันจะยากไป
เดี๋ยวมันจะยากไปนะโอเคโอเคอ่ะแล้วนอกจากไออาการติดแล้วเนี่ยลองยกตัวอย่างพฤติกรรมหรือว่า สิ่งที่แอลกอฮอล์มันไปทำงานแย่งงานสารสื่อประสาทแล้วเกิดพฤติกรรมออกมาได้ไหม เช่นมันมีอะไรบ้างที่มันเกิดจาก แบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พฤติกรรมอะไรบ้างใช่ไหม
เช่น การผ่อนคลายความเครียด
โอเคก็คือ คือเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าแอลกอฮอล์มันไม่ได้กินเข้าไปแล้วมันก็จะไปแค่ตัวนี้จุดนี้จุดนี้จุดนี้อะไรเงี้ยมันไปรวมๆมันไปรวมๆเพียงแต่ว่าบางคนมันไปเอฟเฟกตรงนี้เยอะบางคนเอฟเฟกตรงนี้น้อยบางคนแอลกอฮอล์ไปเอฟเฟกสมองส่วนควบคุมการทรงตัวเยอะ
อืม
มันก็จะเซเยอะแต่ไม่ค่อยเพี้ยน
อืม อืม
หรือไม่ค่อย พูดเก่งอะไรเงี้ยแม้แต่ไปสมองส่วนเกี่ยวกับการยับยั้งชั่งใจ บางคนพอมันแอลกอฮอล์มันไปรบกวน กลายเป็นสลับกันบางคนกลายเป็นพูดเยอะบางคนกลายเป็นพูดน้อย
ก็มีผล
ก็มีผล คือจุดเดียวกันมันก็มีผลอาจจะเอฟเฟกต์ต่างกัน in detail ในแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนไปสมองส่วนหน้าแล้วก็คือเกิดความรู้สึกว่า ฉันอยากจะทำนู่นทำนี่ที่ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้กล้าที่จะทำมากขึ้น
อืม
หรือว่าไปกลายเป็นว่าจากคนเดิมกล้าเป็นคนกล้าอยู่แล้วแต่พอไปกินกลายเป็นคนไม่กล้า
อืม
มันไปรบกวนมันไปเสีย
อืม
balance หมดเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าอาจจะตรงข้ามกันเลยก็ได้
อืม อืม
ใช่
แล้วที่พี่บอกว่าไอ การกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยแล้วทำให้ พูดไปเรื่อย
อ่า
พูดไม่รู้เรื่อง
อ่าอ่า
ซึ่งมันก็เกิดจากไอการที่สารสื่อประสาทมันโดนบล็อกเนี่ย ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังอีกรอบได้ไหมคะ
เวลาเซลล์แต่ละเซลล์มันคุยกันมันก็จะคุยกันโดยที่ไม่มีสมมุติถ้าไม่มีแอลกอฮอล์มันก็จะเป็นตาม natural ของแต่ละคนเช่นคุยกันเยอะ
อ่า
เซลล์คุยกันเยอะเซลล์ในสมองอย่างสองน้องเหมียจะคุยเยอะก็พูดเก่งพูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพอไปเจอแอลกอฮอล์ มันก็ออกได้สองแบบอีกเช่นทำให้มันออกเยอะขึ้นสมมุติมันไป
พูดหนักกว่าเดิมอีก
พูดหนักกว่าเดิมอีกหรือมันไปบล็อก งงไม่พูดละพูดน้อยลง มันออกได้หลายแบบมากมาย vary มากบอกไม่ได้ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับหรือบางคนเป็นสารสื่อประสาทเกี่ยวกับความ ไหลเวียนที่แบบว่าจะจากจุดนี้สมมุติ สมมติน้องหมีเป็นเซลล์ A เป็นเซลล์ A พี่อุ้ยเป็นเซลล์ B ปกติเราก็จะคุยกันโดยที่มีตัวสารสื่อประสาทวิ่งผ่านวิ่งผ่านหรือเป็น stress วิ่งผ่านเราก็จะ stress ระดับหนึ่งพอแอลกอฮอล์มาจับพอบล็อก มาจับที่ receptor ของเซลล์พี่ทีนี้ stress มาไม่สนใจละ
เพราะว่าคุยกับแอลกอฮอล์อยู่
ก็คุยกับแอลกอฮอล์อยู่ ไม่คุยกับ stress ละ ไม่สนใจแล้ว
พี่ก็เลยจะไม่เครียด
พี่ก็จะไม่เครียดงานจะเจ้านายจะตามงานออเดอร์จะไม่ได้อะไรไม่สนใจแล้วมันถึงแบบบางคนกินเหล้าเพื่อลืมนะที่เขาใช้คำว่ากินเหล้าเพื่อลืมความเครียดเนี่ย
อ๋อ
เพราะมันสมองมันไปจับกับแอลกอฮอล์ไปจับกับตัวอื่นแทนแล้วไอ้เรื่องที่มันเข้าวนเข้ามาไม่สนใจวนออกไปวนไปไม่สนใจก็คือไม่รับรู้
ทำไมฟังดูดีจังเลยอ่ะ <laughs> ฟังดูเหมือนเป็นข้อดี
<laughs> ก็คืออย่างที่บอกมันใช้มันขึ้นกับใช้ยังไงเหมือนมีดอะถ้ามันใช้หั่นผักหั่นเนื้อมันก็ดีใช้แทงคนมันก็ไม่ดีนะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันพอมันไม่สนอย่างที่บอกอันฟังดูเหมือนมีแต่ข้อดีแต่ข้อเสียคือ มันก็จะหลุดโลกก็คืองานการก็จะไม่ทำเจ้านายมาตามงานเราก็ไม่สนใจเพราะว่าเราอันนี้อยู่เราคุยกับแอลกอฮอล์
คุยกับแอลกอฮอล์อยู่
อยู่คุยกับแอลกอฮอล์อยู่
อันนี้ไม่ใช่ตัวเรานะคะเซลล์สมองเราที่ต้องไอรับสารเครียดเนี่ยมันไม่รับสารเครียด
อ่าฮะ อ่า
มันไปคุยแอลกอฮอล์อยู่มันเลยไม่เครียด
มันไม่เครียดเลยมันกลายเป็นว่า
แล้วงานก็พัง
ลาแล้วงานก็อาจจะ delay หรืออะไรพวกนี้นะครับ
โดยที่ในระยะยาวแล้วเนี่ย สมมุติว่า เรากินเหล้าไปเรื่อยๆและอีเซลล์ตัวเนี้ยมันก็คุยกับแอลกอฮอล์อยู่นั่นแหละ
อือฮึ
มันมีโอกาสไหมว่าคือสมมติเราหยุดแล้วแล้วมันเพี้ยนไปเลยอะ
ไปถึงหยุดกินแอลกอฮอล์แล้ว
เราหยุดกินไปแล้วแต่ว่าเซลล์เรา
มีโอกา สถ้าเรากินมามากพอ chronic เรื้อรังพอโดสมันถึงจุดเลเวลพอเนี่ยมันอาจจะไม่มัน irreversible คือมันไม่กลับคืนมาแล้วต่อให้เราไม่กินมันก็เหมือนกับคนที่เขาเหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไร alcoholism
อ่า
อะไรพวกนี้คือ พอหยุดมันก็จะเกิด effect withdraw เกิดอาการถอนจากตัวแอลกอฮอล์มีอาการผลข้างเคียงแบบไม่ได้เราต้องมีอันนี้ตลอดเพราะมัน damage ไประดับหนึ่งละ
ซึ่งไออาการที่ต้องที่ลงแดงที่มันออกทางร่างกายด้วย
อ่า
ออกมาเป็นความเพี้ยนด้วยก็คือนี่แหละไอเซลล์ในสมองเราอะ มันไม่คุยกับสารสื่อประสาทแล้วมัน
ก็คือ
อยากคุยแต่กับแอลกอฮอล์
ใช่ก็คือต่อให้แบบว่าแอลกอฮอล์คุยกับแอลกอฮอล์ทุกวันเลยพอวันนี้แอลกอฮอล์ไม่ใส่เข้าไปให้กลับไปคุยกับ stress
ไม่คุยแล้ว
ไม่คุยละไม่รู้จักกันละไม่สนิทละอะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อก็เพี้ยนไปเลย
ใช่ที่เมื่อกี้อันนี้ต้องพูดนิดนึงพอบอกว่าไม่คุยกับ stress แล้วไปคุยกับแอลกอฮอล์ฟังดูดีจริงๆต้องบอกก่อนว่า stress hormone ก็ไม่ใช่สิ่งแย่คำว่า stress เราฟังดูเป็นเรื่องแย่จริงๆ stress ระดับน้อยๆเนี่ยมันเป็นสิ่งระดับที่เหมาะสมมันเป็นสิ่งที่ดีก็คือเราต้องมี stress นิดนึงเราถึงงานจะเดิน
อ๋อ
เราถึงจะ ใช่ไหมถ้าเราไม่มี stress เลยโอ้ stress free แบบไม่เลยก็คืองานไม่เดินงานการไม่ทำได้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
คือตัวฮอร์โมนที่มันเกี่ยวกับ stress มันไม่ได้แปลว่าคือถ้ามันมากไปอ่ะไม่ดีแน่แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวมันจะมีแต่ด้านไม่ดี
อืม
ด้านดีมันก็มีด้านดีมันคือทำให้เราตั้งใจทำงาน คิดหาวิธีทำงานให้มันดีขึ้นประสิทธิภาพมากขึ้น
อืมอืม
นะครับแต่ถ้าโอเคมันมากไปก็ไม่ดีก็เหมือนมีดเหมือนกันเป็น
ก็อ๋อ
มันก็เป็นมีดอีกแบบนึงอาจจะเป็นเหมือนอะไรมีดหั่นเนยเหรอ
อ่า
ใช่มีดหั่นเนยใช้ถูกก็จะหั่นเนยได้อะไรเงี้ยใช้ผิดก็เหมือนกันทำร้ายคนอื่นได้อะไรแบบนี้
อ่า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  อืม อ่ะจริงๆอ่ะ
ผมมีคำถาม
ครับผม
ครับ
แล้ว receptor เนี่ยมันจะจับแอลกอฮอล์หรือสารอย่างอื่นใช้เวลาขึ้นอยู่กับอะไรครับ
สารบางตัว สารแต่ละตัวเนี่ยมันจะต้องเหมือนไป challenge ไปแข่งกันไปอยู่หน้าเซลล์แล้วดูว่าสารตัวไหนมันจับได้ดีกว่าจับ ได้แข็งแรงกว่าจับได้มากกว่า จับได้เก่งกว่าพูดง่ายๆ ไอ้เหมือนอย่างถ้าเปรียบเทียบกลับไปเปรียบเทียบเฮโรอีนอีก ถ้าเฮโรทุกสารในร่างกายเนี่ยถ้าเจอเฮโรอีนเข้ามาเฮโรอีนเหมือนเป็นนักเลงใหญ่ ทุกคนต้องเข้าไปกราบกรานต้องเข้าไปจับกับตัวนี้สมองจะจับกับตัวนี้ก่อนเลยตัวอื่นต่อให้มันเยอะหรือดีแค่ไหนไม่จับจับตัวนี้ก่อนเลยแอลกอฮอล์ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเลเวลมันจะต่ำกว่าเฮโรอีน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าร่างกายเจอ stress กับแอลกอฮอล์ร่างกายมันเลือกแอลกอฮอล์มันสบาย มันสบายมันไม่เรียก
<laughs>
stress นะมันจะรู้สึกว่าเพราะฉะนั้น
อ๋อ
หรือบางคนมันก็มีเขาเรียกว่า ก็เป็น individual อีกบางคนมันมีแนวโน้มที่จะจับกับแอลกอฮอล์ได้เยอะมากกว่าสารอื่นๆมากกว่าคนอื่นๆ
เช่นสมมุติว่า หมี่ดันเป็นคนที่ จับแอลกอฮอล์ได้ดีกว่าเอนโดฟิน
อ่า
เอนโดฟินคือสารความสุข
อ่า
ใช่ไหม
อืม
สมมติว่าเราวิ่งแล้วเราได้เอนโดฟินมันนี้
อ่ะ เราก็จะไม่อยากไปวิ่งเราอยากจะกินแอลกอฮอล์มากกว่า
เรา อ๋อ
แต่บางคนเขาจับกับแอลกอฮอล์ได้ไม่ดีมากเขาก็กินแล้วรู้สึกโอ้เวียนหัวปวดหัวไม่โอเคตื่นมาแฮงไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยสู้ไปวิ่งไม่ได้
ไม่โอเค
เขาก็จะไปออกกำลังกายหรือว่าไปทำอย่างอื่นแทนอะไรแบบนี้
แต่ ด้วย racing การแข่งขันแล้วแอลกอฮอล์ก็มีแนวโน้มที่จะจับสมองได้ดีกว่าสารอื่นๆอยู่ประมาณหนึ่ง
อ่า แต่ อ่า โดยเขาเรียกว่าถ้าโดย in average หรือให้เหมือนกับให้แทงอ่ะว่าอะไรจะดีกว่าแอลกอฮอล์ให้แทงอ่ะให้แทงแอลกอฮอล์มีโอกาสจะจับได้ดีกว่าตัวอื่นๆแต่ว่าโอเคมันอาจจะมี
ให้แทน <laughs>
exceptional สำหรับบางคนบางอันนั้นเหมือนกันใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคโอเค มันแปลว่า ถ้าเกิดโดย normal แล้วแอลกอฮอล์จับได้ดีกว่าก็เลยกลายเป็นว่าเวลาคนทั่วไป ดื่มแอลกอฮอล์แล้วผ่อนคลายเนี่ยมันก็จะเป็นประสบการณ์คล้ายๆกันเพราะว่าแอลกอฮอล์มันมีฤทธิ์ประมาณเนี้ย
อ่ะ
กับทุกคนได้เหมือนกันประมาณนึง
ใช่ด้วยฤทธิ์ที่มันผ่อนคลายด้วยฤทธิ์ที่มันแบบว่าทำให้สมองส่วนยับยั้งชั่งใจมันทำงานลดลงทีนี้มันก็ขึ้นกับคนคนนั้นแหละว่า experience เนี้ยชอบหรือไม่ชอบ
อืม
โดยส่วนใหญ่อ่ะจะชอบเพราะว่า
<laughs>
มันผ่อนคลายแต่ก็มีเหมือนกันบางคนก็คือไม่ชอบอารมณ์นี้คือ ความผ่อนคลายมันไม่ได้มากพอหรือมีความสุขมากพอเช่นเดิมเขาอาจจะผ่อนคลายอยู่แล้วเขาเป็นคนที่ไม่ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเขาสามารถจะดีลกับ
อื ม อืม
ชีวิตประจำวันเขาได้โดยที่ไม่ stress free ระดับหนึ่งแล้วเขาก็ไม่ได้ความแตกต่างนี้มันไม่ชัด แต่ความแตกต่างเรื่องเวียนหัวเดินเซเขาอาจจะชัด
อ๋อก็เลยไม่เอาดีกว่า
คลื่นไส้อาจจะ เขาก็อาจจะไม่เอาดีกว่าเป็นไปได้
อ๋อจริงๆความแตกต่างเรื่องเวียนหัวเรื่องแฮงนี่ก็ชัดนะคะ
ใช่ หมายถึงแต่ว่าไม่สนใจมันอะไรนะมัน
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าไม่สนใจ
cover
มัน cover
มัน cover ไปความสบายใจมัน
เออ
cover ไป
ความสบายใจมัน cover ความสบายใจมันมาก่อน
อ่า อ่า
ความเวียนหัวกับแฮงมาทีหลัง
คือเป็น side effect ที่เรารับได้
รับได้
เป็น side effect ที่รับได้แต่บางคนเขารับไม่ได้เขาแบบโอ้โหแบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
เดินเซขนาดนี้เวียนหัวอ้วกเสียดายอาหารอะไรแบบนี้
ไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าความสุขก็เยอะขึ้นอีกนิดหน่อยไม่เดิมก็สุขอยู่แล้วทำไมจะต้องมาอะไรอย่างนี้เลย
<laughs> นี่คือเหตุผลที่บอกว่าคนดื่มก็ดื่มแต่คนไม่ดื่มก็ไม่ดื่มจริง
อ่า ใช่ใช่ใช่อันนี้จึงเป็นเหตุผลที่อาจจะพออธิบายได้ว่าคือ receptor ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแม้จะเป็นตัวเดียวกันแอลกอฮอล์เหมือนกันสารบางคนดื่มบางคนไม่ดื่มเลยบางคนให้ดื่มก็ดื่มได้แต่ให้ ก็ไม่มีก็ไม่ดื่มก็ได้อะไรเงี้ยสำหรับแอลกอฮอล์สำหรับเขาก็เหมือนโค้ก เหมือนเป๊ปซี่ที่แบบมีก็กินไม่มีก็ไม่กินแต่บางคนก็คือเหมือนกึ่งกึ่งจะ
อ่า อ่า ติดติดหน่อยชอบชอบ
ติดติดหน่อยอะไรเงี้ย หาแสวงหานิดนึงระดับหนึ่งแต่ก็โอเคมันไม่ได้ถึงกับแสวงหาว่าจะต้องไป
อ่า
ขโมยเงินเพื่อจะมาซื้อหรือว่าอะไรแบบนั้นแต่ถ้ามีได้ก็ดีอะไรแบบนี้
อ่า อ่าเข้าใจแล้วค่ะ
อืม
โอ้ฟังแล้วแบบอันเรื่องนี้เริ่มยากนะ
ใช่แล้วมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วมันก็ยิ่งยากกว่าอีกที่พยายามทำเอาเรื่องยากให้มันอธิบายง่ายๆมันก็จะยิ่งแบบเอ๊ะมันอธิบายแล้วจะเข้าใจไหมอะไรแบบนี้
อ่าจริงๆก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามที่มันแบบลึกกว่านี้หรือว่าคำพูดตรงไหนที่ไม่เข้าใจ
นะครับ ครับ ลึกกว่านี้ อ่า
ก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะคะคือแม้ว่าหมออุ้ย จะไม่ได้นั่งอ่านคอมเมนต์แต่ว่ามีจะเป็นคนไปลากหมออุ้ยมาตอบ
เดี๋ยวมาตอบเพิ่มใหม่ให้ใช่
ให้ใช่ใช่ก็จะไปเอาคำถามไปถามให้แน่นอน
อืม
นะคะ
ครับ
น่าจะประมาณนี้เนาะเรื่องสารเคมีหรือสารสื่อประสาท
ถูกต้องถูกต้อง
และผลของแอลกอฮอล์ที่มีต่อสารสื่อประสาท
ใช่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 
อีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่เราจะได้ยินบ่อยว่ากินเหล้าทำให้สมองเสื่อม
อ่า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 ใช่ใช่
เราจะมาคุยเรื่องความทรงจำกับแอลกอฮอล์ ระยะสั้นระยะยาว
มีผล ถูกถูกถูก
หรือ หลายๆคนบอกว่า ภาพตัด
อ่าอ่า
ขับรถกลับบ้านไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะว่ามัน
จำไม่ได้ว่าขับยังไง
จำไม่ได้อ่าใช่ใช่
อันนี้น่าเป็นเรื่องของความทรงจำ
อ่าใช่ใช่มีผลชัดเจน
ใช่ไหมล่ะซึ่งก็มีผล
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะคะก็ นั่นแหละเดี๋ยว EP ต่อไปเรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะก็คนที่
อ่าฮะ
black out บ่อยๆคนที่
อือฮึ
autopilot เก่งๆอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวมารอฟังกันสำหรับ EP 3 ด็อกดื่มนะคะกับเรื่อง ยากๆอย่างสารสื่อประสาทนะคะก็ขอบคุณหมออุ้ยที่
ได้เลยครับผม
ช่วยอธิบายนะคะขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ